มาต่อที่ดีสู่สามกันเลย นี่มาต่อเลยเนาะขอเวลาไปแกะนึงแกะเลยกันเนาะเกียดตัดคลิป ปึ๊บชุบเอ็งไกลมา ใช้ระวังกันวางด้วยนะมัน แค่เล็กน้อย พี่แกะแกะให้นะ อืม ชุบชุบชุบ เดี๋ยวคลิปจะลงวันที่เท่าไหร่ผมก็ น่าจะโพสต์ไว้ให้ดู ให้นะ ชุบชุบ เรื่องเดี๋ยวผมไม่อ่านเทครบทุกตัวเนาะเพราะบาสเตียนผมเป็นสาเทค อืม เดี๋ยวให้ดูการ์ดอย่างเดียวรูปการ์ดอย่างเดียวเนาะ อืม โอเค เหมือนเดิมมีสนาม ไม่ให้ดู เฮอร์จาร์ดทิ้ง เด็กมา อุซิวหลวมดัง โอเค แกะ ซื้อเหมือนเดิม อุ้ยโอ้ยแก ไหน โอเค ซึบ สมัครกล้อง ได้แล้วอ่ะ อืม ติ๊กเกอร์ เอาไปทำไมโอเค ได้ติ๊กเกอร์ครับมัน มา โอเคกล่องกันเลย อ่าเทพราชันบาสเตียนเนาะ สี่ใบ บาสเตียนสอง เดียวกันเนาะลาลาบาสเตียน บาสเตียนศูนย์บาสเตียนหนึ่ง สี่ใบ สี่สิ บาสศูนย์ แม่วดโอเค สี่ใบ อ่า ราชันหอกข้างอันนี้ด้วย กี่ใบวะ สามไม่เหรอ ขอสี่สี่สี่ ถูกไหมสาม วิลาโง่ กี่ใบ สาม เราชิงหัวมึงให้ไปสองใบ What the heck เฮ้ยสองก็สองวะ สองเหรอ อ๋อสอง พี จี ธรรมดา สี่ใบ โอเวอร์ คิตีไว้ฟอยเมื่อกี้นี้ ดอ ดอ ฟอน โอ้ ฮิวเซ็กซี่ สี่ใบ โอเวอร์ จบคลิปเดียว สวัสดีครับแชร์ไปแล้วคน เอามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปละ คลิปนี้เป็นการสอนเล่น deck บลัสเตียนหรือ deck บลัสเตียนทีดีมีแนวการการเล่นยังไงทุยมีแนวทางการเล่นยังไงแน่นอนซึ่ง deck บลัสเตียนอาจจะไม่ ช่ำชอง skill ขนาดนั้นนั่นเองเนาะมีผู้เล่น deck เยอะแต่ผมเล่นแต่ ภาควี โอเค ถ้าเป็น deck ใหม่ คนรู้จัก deck ไว้ได้เลยก็คือได้คลิปไม่ไม่ออกสักใบ เออ โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าการเล่นยังไงซึ่ง ผมวางเอาไว้แบบนี้เหมือนเดิม ชุบ แล้วสับกองอ่า โอเคจั่วการ์ดห้าใบ จั่วหาก็จะว่าเฮ้ย deck นี้มันมันมันห่วยมากเลย จริงๆมันก็จับได้แค่เกรดสามมาเลยเนาะ อ่า ไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะ Step the Vanguard ไอ้บัสศูนย์เนาะ ใครเรียกชื่อแล้วแต่เรียกชื่อบัสศูนย์แล้วทำให้ง่าย งั้นผมเป็นฝ่ายเริ่มเริ่มหลังกันเริ่มหลังกับบุกดักฝาก อ๋อ ทิ้งฟอนต์เนาะ การันตีไลฟ์เป็นบัสหนึ่ง อ่ะใช่บัสหนึ่ง อืมแสดงการเก็บสามจาก บนมือเราหนึ่งใบ สองใบ แล้วก็จะจบกันหนึ่งใบ อืม เริ่มหลังลืมโจทย์แล้วจ้ะ ซึ่ง ผมมีสองใบก็แสดงมาเลยชุบได้โจทย์การ์ดหนึ่งใบ อ่ะ ตีเริ่มหลังในตีเนาะเช็ค no ผ่าน ไม่เช็ค โอเค อืม โอ้ยก็เทิร์นสแตนดอร์ชุบ ทิ้งบัสหนึ่งเนาะ การันตีไลท์เป็นบัสสอง อ่าแสดงการ์ดเกรดสาม สามใบชั้นนี้นะบูสโอเคมีแวนเจอร์อีเกรดสามสามใบได้จั่วหนึ่งใบ ถ้าแถวแบบไปทำจำเข้าใจเทคไม่ไม่ผิดนะ เทคก็จะประมาณนี้แหละ ขออีบักเข้างกเลยให้แค่สองใบ ดีโอคุสนะไม่เอาไม่เอา ตีต่อเลย โอเวอร์ทริกเกอร์เช็คโตคีเข้าตกไป กูเล่นหล่อโยไม่ออกออกคีเดี๋ยวกูเล่นเชเดอร์ออกคีตลอด โอเค พลังกับคีให้แวนเนาะ ตอนนี้ นั่นจบเทิร์น ตีมาแล้วก็ อืม หนึ่งหมื่นจัด ซึ่งก็เสียงเด็กเดียวคือ เจสามเยอะ ชิวการไม่มี มือการน้อยมาก โอเคเฮอร์สแตนดอร์ การันตีไลท์ เทพประสบการณ์บาสเตียนกูตั้งชื่อเฉยละบาสเตียน อืม โอเค อีมาจินไม่ใช่ฟุตบอลเลย จุ๊บ มือน้อยมากเลยมือกาดอะไรเงี้ย โอเค งั้นก็ บาสเตียนตี เช็ค เฟิร์ส เอ๊ะ ฟอนคีเหรอ เอาพลังให้กับ นี่เลย แถวนั้นปัดหมื่นเนาะ เป็นคิดข้อของให้บาสเตียน บาสเตียนตีสองคลิกนั่นเองเนาะ โอเค อ่ะ ไม่เจอเกรดสาม แวนลุกไปละ จริงให้แวนลุกก่อนเราจะดีสุดตี ตีนั้นจบเทิร์น อ่ะอีกฝ่ายตีมาแล้วก็ พี จี ทีอะไรก็ได้ อืม เราตีเป็นคิดข้อ เดี๋ยวนะกูดูผิดเป็นดอ อ๋อดูผิด กูดูผิด ไอ้เหี้ยกูดูผิดแล้วดอทิกเกอร์เขินเล่เขินเล่ ไปข้อใจเลยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่นก็อาชีพเลย โอเค เถินเนาะ โอเคอีกฝ่ายตีมาก็หมื่น สองหมื่น โอเครับสักหนึ่งดำแมหนึ่งสักสองดำแมนะ ไป ไปเทิร์นก็สแตนดอร์ เพอร์โซนาไรโด อืม ปัดหมื่น อืม บัสเตียนอ่าให้แวนให้ค่าตีก่อนเนาะ บัสเตียนโจมตีไดโต เจโตเกสามเฟอร์โตโดฟอนโต สิ่งที่เราคอย ฝันเก บัสเตียน กูใส่ฟอน โอเคสกิลบัสเตียนเนาะ โดยอันนี้ เมื่อจบการต่อสู้โจมตีและเจเจกสามทิ้งมือหนึ่งใบแวนหนึ่งตัวลุก ก็ทิ้งมือหนึ่งใบมันทิ้งเป็น เกสาม <laughs> โอเค ดีเลย งั้นก็จบเธอเลยวางกับ โอเค อ่ะ ตีมาก็โอกาสเนาะ อ่ะเทิร์นดอ แตนแอนดอรอเนาะ ปิดเลยไลโตบาสเตียนโต ปัดมือเนาะ อืมเอาไปอย่างเงี้ยเต่าเดียว หยิบไปโอเคมีเต่านี้ก็ ข้างวิ่งเหมือนเดิมบัสเซียน เช็ค ฟอนต์ดอฮิวโอเค ได้ฮิวอย่างเดียวไม่มีดอ พูดไม่ยากละ จบเธอเลย อีกฝ่ายตีมาแล้วแล้วดาเมจได้สองอัน โอเค อ่ะ พี จี ทิ้งอะไรดี ทิ้งฟอนต์ พี จี ทีฮิวโอเคตอนนี้ ถ้าเธอตายเนาะแก้ปีของจริงละ อืมข้างวิ่งเหมือนเดิมบาสเตียนต้องให้ข้างวิ่งก่อนนะมันจะคุ้ม บาสเตียนตีเทค เฟิร์ส โอ้ เกียร์สามหนึ่งตัวลุกทิ้งมือหนึ่งใบทิ้งมือนี้เลย อ่ะจบเธอเลย อ่ะตัวนี้ตีเลย อ่ะ ตีมาโอกาสเลยเนาะอ่ะ ฝั่งนี้ อืมโอเคก็เธอสแตนดอร์อันนี้คือเกมปิดแทงจริงละ อืม ไม่ได้เกิดขึ้นบัสเตียนวิ่ง โอ้ ลุกไม่ได้แล้วตีไปเลย โอ้ยก็ประมาณนี้กันนี่ฟีของมันเนาะ ไม่เป็นไรพล ได้ลุกได้ลุกได้ลุกไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปเราแชร์กด subscribe แล้วเดี๋ยวดิกโปรไฟล์บลัสเตียผสมร้อยยอพอดีมาแน่นอนแล้วก็ถึงชาโด ใครซับสไครต์แชร์กด subscribe ไปละ
有你在， Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩。你的存在，把我的夜空填满，多绚烂。